สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตาที่สาม Trinate channel โดยดิฉันตรีเนตรนะคะจักรวาลการเรียนรู้สำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็ตามคำขอแล้วก็จากปัญหาของท่านผู้ชมที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้ปกครองนะคะว่าช่วงนี้ เป็นไปเพราะว่าอากาศมันร้อนหรือบรรยากาศมันแปรปรวนหรืออย่างไรทำไมลูกหลานในบ้านถึงได้ ก้าวร้าวดื้อไม่เชื่อฟังและมีอารมณ์รุนแรงมากความน่ารักก็เริ่มถดถอยไปแล้วก็เหลือแต่ความก้าวร้าวรุนแรงบางคนก็อายุแค่ไม่กี่ขวบแต่การพูดจาท่าทางเนี่ยก็แหมดูดูเหมือนนักเลงอ่าน่ากลัวน่ากลัวทั้งที่คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยมีปฏิกิริยาอันนี้เกิดขึ้นนะคะหรือก็บางคนก็ไปโรงเรียนแล้วก็อาจจะแค่อายุสิบกว่าขวบไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องที่โรงเรียนก็จะมีการทะเลาะวิวาทกันทำร้ายร่างกายทั้งตบตีกันกระชากแขนหรือกระทืบโอ้โหสารพัดที่ทำกับบางทีก็เป็นผู้หญิงนะคะก็ทำร้ายรุ่นน้องแค่เพียงรุ่นน้องไม่ยอมเรียกตัวเองรุ่นพี่ว่าพี่แค่นั้นละค่ะเป็นเรื่องเป็นราวถึงขนาดทุบตีเขาเรียกว่ารุมทำร้ายกันชนิดที่แบบโอ้โหยิ่งกว่า หมาหมูว่างั้นเถอะนะคำว่าหมาหมูนี่หมามันกัดกันตัวเดียวเนี่ยตัวอื่นจะมารุมลักษณะแบบนั้นเลยซึ่งตัวนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นโดยเฉพาะในสังคมที่น้องๆเยาวชนที่เป็นผู้หญิงนะคะแต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายจะเป็นวัยไหนก็เริ่มใช้ความรุนแรงใช้ เรื่องของอารมณ์มาตัดสินแก้ปัญหาไม่ได้ใช้เหตุผลแล้วก็ไม่มีคำว่าอดทนให้อภัยแล้วก็เขาเรียกว่าใช้การประนีประนอมนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องที่น่าห่วงมากหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะ ลูกเรายังไม่ไปโรงเรียนแต่ยังอยู่ในแค่วัยอนุบาลทำไมเริ่มมีปฏิกิริยาที่อารมณ์รุนแรงนู่นนี่นั่นบางคนก็ถ้าค้นหาสาเหตุโดยดิฉันตรีเนตรที่ได้รับเชิญไปวิเคราะห์แล้วก็จัดกลุ่มดูน้องๆในแต่ละครอบครัวแต่ละบางคนแต่ละบ้านก็จะพอดูได้ว่าน้องๆคนนี้ที่มีอารมณ์ก้าวร้าวนี่เกิดจากเหตุอันใดถ้าไม่มีปัญหาทางด้านเอ่อก็เรียกว่าจิตใจหรือกรรมพันธุ์ตั้งแต่กำเนิดนะคะก็ถ้าออกมาเป็นตอนภายนอกนี่ก็จะพอดิฉันก็สามารถถอดรหัสได้ว่าน้องคนนี้เอ่อที่มีอารมณ์ก้าวร้าวมีเป็นอย่างนี้เป็นเพราะเหตุใดเป็นเพราะการเลี้ยงดูหรือเป็นเพราะเอ่อจากสิ่งแวดล้อมหรือเป็นเพราะไปได้จากโรงเรียนหรือเพราะการสอนที่ผิดพลาดหรืออย่างพฤติกรรมทำให้ดูหรือการที่ให้เล่นโทรศัพท์มือถือหรือ iPad หรือกับสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่แบบให้มีโลกส่วนตัวแต่ผู้เดียวโดยที่ไม่ได้เข้าสังคมคุยกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายนะคะหลายทุกคนอาจจะรำคาญด้วยความร้อนรุ่มและอาจจะต้องปากกัดตีนถีบเพื่อที่จะทำมาหารายได้เลี้ยงชีวิตในครอบครัวก็อาจจะไม่ได้สนใจเด็กลูกหลานก็ไม่อยากมากวนถามอะไรหน่อยอันนั้นเพราะอะไรทำไมก็อาจจะรำคาญและตวาดไปได้ใช้อารมณ์รุนแรงเพราะน้องๆก็จะเก็บสิ่งนี้เข้าไปอยู่ในสมองเขาซึ่งเรียกว่าคลื่นความคิดเพราะวันนี้ดิฉันถึงใช้สัญลักษณ์เป็นเหมือนสีสัน อยู่บนหัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ให้ท่านผู้ชมเห็นว่านี่ลักษณะสมองของเด็กหรือผู้ใหญ่หรือคนแก่ก็ตามจะเป็นลักษณะเหมือนแผ่นซีดี ดี วี ดี เหมือนที่ดิฉันเคยพูดในรายการวิทยุสุริยันจันทรามาตั้งแต่ปีห้าสองห้าสามเสมอว่า สมองของคนไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ถ้าเปรียบเหมือนเป็นวัตถุแล้วก็เปรียบเหมือนแผ่น ดี วี ดี หรือแผ่น ซี ดี นั่นเอง ถ้าจัดให้มันกลมเข้า มันก็จะมีร่องของการหมุนเป็นวงๆ แล้วคนที่จะ ทำให้แผ่น ซี ดี ของเด็กหรือมนุษย์ที่เกิดขึ้นมาอุแวะแวะนั้น ให้เกิดเป็นร่องจะดีหรือสวยงาม หรือไม่แค่ไหนจะมีหยัก หรือว่าจะเอ่อก็เรียกมีลุ่มลุ่มดอนดอนอะไรประเภทนี้นะคะ คดเคี้ยวแค่ไหน คนแรกที่ทำที่เขียนโปรแกรมอันนี้ก็คือคุณแม่นั่นเองค่ะ แล้วก็นั่นก็คือเขาบอกว่าคุณแม่เป็นคนเขียนแผ่นซีดีแผ่นแรกให้กับลูกไว้แป๊บขึ้นความคิดของเขาก็จะ memory ไว้เลยว่า โอ้เขาจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วเมื่อมาเจอออกมาข้างนอกอ่าก็อาจจะถูกเลี้ยงดูหรือมีสิ่งแวดล้อมทำให้เป็นลักษณะแบบเดิมเหมือนตอนอยู่ในท้องของผู้เป็นแม่ มันก็ยิ่งหนักกว่าเดิม หรือเดิมอยู่ในท้องคุณแม่จะไม่มีปัญหาอะไร แต่มาเจอภายนอกนานเข้าเป็นปีหลายปีหลายเดือนเข้า มันก็จะกลายเหมือนกับการเรียนรู้ร่องสมองหรือแผ่นซีดีที่น้องเขาติดตัวมาในสมองนั้น ก็จะถูกบันทึกลงไปเรื่อยๆทั้งภาพและเสียง เช่นพ่อแม่ครอบครัวใช้ความรุนแรง คุยกันระหว่างพ่อแม่ปู่ย่าตายายตะโกนกันด่ากัน หรือในสิ่งแวดล้อมมีการด่าเอะอะโวยวาย หรือตวาดกันหรือพูดจาแบบไม่จริงใจต่อการพูดคำหยาบสองคำก็ควายสองคำก็ตัวเฮีย แบบนี้แหละค่ะ น้องก็จะใช้ติดปากโดยที่ไม่รู้ว่าคำว่าควาย แท้จริงแล้วก็คือสัตว์ที่ให้ประโยชน์กับมนุษย์เราไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่ารังเกียจหรือตัวเฮียก็เหมือนกัน เราไม่กล้าพูดตรงๆว่าเป็นสัตว์เลื้อยคลาน ทั้งที่จริงมันก็ไม่ได้มีความเสียหายตรงไหนแต่มนุษย์เอามาใช้กันติดปากเป็นคำด่าไปซะแล้ว เด็กๆบางคนแค่เริ่มพูดได้ สองสาม ขวบก็ได้ยินสิ่งนี้ก็เอามาพูดและมาด่ากับคุณพ่อคุณแม่ว่าควายบ้างตัวเฮียบ้าง อันนี้เป็นเพราะพฤติกรรมการเลี้ยงดูเพราะคลื่นสมองเนี่ยของมนุษย์เรานั้น มันมีการหมุนตลอดเวลายิ่งถ้าออกมาแล้วเนี่ยยิ่งนานวันนานปี สิ่งที่ได้รับมันก็จะถูก memory บันทึกอยู่ในนี้แล้วท่านผู้ชม มันก็ช้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วพอยิ่งแก่ตัวปั๊บคลื่นสมองเนี่ยมันไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงหรือลบได้แล้วล่ะค่ะเขาเรียกว่าที่เขาบอกเป็นสันดานที่เขาบอกว่าไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ดัดยากก็เป็นเพราะอย่างนี้แหละค่ะเพราะคลื่นสมองมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วเพราะบันทึกไว้แบบไม่ดีแบบเดิมเอาไว้นานมากแล้วแก้ไขยากเพราะฉะนั้นเขาบอกแก้ไขต้องตอนที่ยังน้องๆยังเป็นเยาว์วัยเมื่อก็เหมือนกับไม้ไผ่ที่ยังอ่อนๆแล้วก็สามารถโค้งไปทางไหนก็ได้ไปทางนี้ก็ได้เอามาตกแต่งทำโต๊ะเก้าอี้หรือสานเป็นของใช้ก็ทำได้แต่ถ้าสมมติว่าแก่แล้วทำก็หักเปาะเลยนั่นก็หมายความว่าคลื่นมนุษย์คลื่นความคิดของมนุษย์ที่อายุสูงอายุแล้วมันก็แก้ไขยากเพราะว่าเขาจะมีคำว่ามิจฉาทิฐิเข้ามาต่อต้านไม่สามารถที่จะรับคำสอนคำชี้แนะคำเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีได้นะคะแต่ถ้าได้รับสิ่งดีมาแล้วมานานยาวนานมาตั้งแต่เยาว์วัยจนกระทั่งถึงเป็นผู้ใหญ่ต่อให้ไปเจอสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในคลื่นความคิดก็ไม่สามารถที่จะทำให้คนคนนี้ที่เป็นคนดีนั้นเปลี่ยนเป็นคนไม่ดีไปได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะคลื่นความคิดของมนุษย์นี่แหละค่ะเป็นตัวที่สำคัญในพฤติกรรมของน้องๆเยาวชนในบ้านเราจะดีหรือร้ายก็ขึ้นอยู่กับคลื่นความคิดและคลื่นความคิดของเด็กๆจะเป็นยังไงจะดีจะร้ายจะก้าวร้าวหรือจะเป็นเด็กที่แบบออทิสติกเทียมหรือจะเป็นเอาแต่ใจตัวเองมีมิจฉาทิฐิเกเรหรือเป็นคนมีน้ำใจ มีเมตตากรุณาก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมและก็ทุนเดิมที่ติดข้ามภพชาติมานะท่านผู้ชมนี่เป็นเรื่องของธรรมะศิวิไลที่ดิฉันเคยจัดในรายการสุริยันจันทรามาก่อนนะคะว่าเรื่องของหลักธรรมของพุทธองค์นั้นเราปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์มีเหตุและผลสามารถเอามารองรับได้แต่ในเวลาที่จำกัดนี้ดิฉันขออนุญาตพูดเป็นคลิปๆเพราะว่าท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกมาว่าอยากให้เป็นคลิปสั้นๆเพราะถ้าสั้นแล้วเนื้อหามันเยอะก็คงต้องต่อเป็นหลาย อี พี และที่สำคัญดิฉันตรีเนตรคงต้องพูดเร็วแล้วค่ะงั้นท่านผู้ชมฟังแล้วก็อย่าอย่าเพิ่งหยุดหายใจนะคะฟังไปหายใจแล้วฟังซ้ำฟังซ้ำเปิดฟังบ่อยๆก็ได้นะคะจะให้ช้ากว่านี้ก็อาจจะต้องหลาย อี พี ที่บางคนบอกว่ารออีก อี พี นึงดิฉันก็ไม่ได้ว่างทำให้สักทีก็อาจจะหงุดหงิดนั้นดิฉันขอพูดในอย่างรวดเร็วแล้วกันถ้ามีคำถามก็ถามมาใต้คอมเมนต์หรือจะโทรเข้ามาปรึกษาก็ได้นะคะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ ห้า เก้า ทางไลน์นี้ก็เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะคะยินดีให้คำแนะนำเพราะว่าตอนนี้ทุกคนร้อนรุ่มไปหมดถ้าพ่อแม่ร้อนรุ่มปู่ย่าตายายร้อนรุ่มลูกหลานในเยาว์วัยที่อยู่ในครอบครัวเราก็จะร้อนรุ่มด้วยเพราะนั้นท่านผู้ชมต้องใจเย็นๆนะคะอยู่กับลูกกับหลานก็นอกจากให้ให้มีกิจกรรมทางในครอบครัวทำร่วมกันแล้วก็ต้องใจเย็นๆพูดกันภาษาดอกไม้นะคะอดทนความอดทนนั่นแหละก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้เราพ้นพาเอ่อเอ่อก็เรียกพ้นปัญหาพ้นวิกฤตไปได้ไปสู่ความสำเร็จได้นะคะเพราะฉะนั้นคือความคิดเนี่ยมันจะเป็นสีสีอย่างเงี้ยค่ะถ้าอารมณ์ร้อนก็เป็นสีแดงนะอารมณ์เย็นมีสติก็สีเหลืองอ่าความคิดเจิดจรัสแล้วก็เป็นสีเขียวทำให้ร่างกายแข็งแรงเหล่านี้เป็นต้นนะคะเพราะถ้าเป็นสีแดงนี่แสดงว่าความคิดพุ่งพล่านถ้ามากไปก็อารมณ์ก้าวร้าวถ้าไม่มากก็จะกลายเป็นคน active ถ้าเป็นสีฟ้าบางคนก็จะเฉื่อยแฉะทำยังไงก็ไม่ทำไปโรงเรียนก็ไม่อยากไปงานก็ไม่อยากทำอันนั้นท่านผู้ชมสามารถปรึกษานอกรอบได้นะคะเพราะว่าดิฉันตรีเนตรยินดีและท่านผู้ชมถามว่าการแก้ปัญหาป้องกันไม่ให้เด็กก้าวร้าวลูกก้าวร้าวฮวงจุ้ยช่วยได้ช่วยได้ค่ะช่วยได้จริงๆค่ะถ้าเราการสอนแล้วเราพร้อมแล้ว สิ่งแวดล้อมจากเรื่องของฮวงจุ้ยก็สามารถช่วยได้เช่นการจัดห้องนอนยังไงที่บ้านเรามีของใช้ยังไงเสื้อผ้าสีที่เราใช้อุปกรณ์ใช้ในบ้านเป็นยังไงมันจะต้องควบคู่กันนะคะเพื่อจะทำให้อารมณ์คลื่นความคิดเนี่ยมันไม่ผิดปกติและไม่ร้อนรุ่มเพราะฉะนั้นอาการที่เราสอนดีอยู่แล้วเขาก็รับง่ายขึ้นพื้นเพดีการอบรมดีและก็ฮวงจุ้ยเรื่องที่นอนห้องนอนการจัดยังไงเสื้อผ้าเป็นยังไงนะคะของใช้เป็นยังไงในบ้านแล้วก็ทิศทางของบ้านที่เราซื้อมาก็มีผลด้วยท่านผู้ชมคะฮวงจุ้ยช่วยได้ในลักษณะของถ้าเราตัวเราดีมีการสอนดีแล้วฮวงจุ้ยช่วยได้แน่นอนสงสัยติดตามในคลิปหน้านะคะหรือโทรมาถามส่วนตัวได้พบกันคราวหน้านะคะทุกท่านมีลูกหลานที่น่ารักน่ารักไม่ก้าวร้าวและมีความสุขเย็นกายเย็นจิตกันทั่วหน้าและยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็คราวหน้าเราติดตามกันนะคะว่าคลื่นความคิดที่ตะปุ่มตะป่ำมันเป็นยังไงเป็นหยักหยักมากเป็นยังไงหรือไม่มีรอยหยักแล้วเป็นยังไงเด็กที่ไม่ค่อยจำก้าวร้าวเป็นยังไงเกิดจากนอนห้องนอนอย่างไรเราจะแก้ไขอย่างไรติดตามกันคราวหน้านะคะว่าป้องกันไม่ลูกเราเป็นเด็กเปรตทำยังไงเพราะไม่ใช่เป็นเปรตอสัมภเวสีนะคะแต่เป็นเปรตในความรู้สึกของเราว่าพูดจาไม่เชื่อฟังเกเรเขาเรียกกันว่าเด็กเปรตก็ไม่ได้เป็นคำหยาบนะคะแต่เขาเทียบกับสัมภเวสีเขาพูดจาภาษามนุษย์ไม่รู้เรื่องก็ต้องพูดกันด้วยความรุนแรงหรือเป่าปากไปก็ไม่ฟังก็เรียกเด็กเปรตนะคะพบกันคราวหน้านะคะทุกท่านขอให้ลูกหลานของท่านมีความสุขกันทั่วหน้านะคะสวัสดีค่ะ